เหตุลอบวางระเบิดชุดคุ้มครองครูในตำบล ในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสทั้งสองเหตุการณ์เมื่อวานนี้นะคะล่าสุดค่ะเจ้าหน้าที่ที่เสียก็มีเจ้าหน้าที่เสียชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งนายขณะเดียวกันยังคงมีการปิดเส้นทางจุดเกิดเหตุค่ะหลังจากที่ชุด อี โอ ดี นั้นไปเหยียบระเบิดขาขาดสองข้างทำให้ภารกิจนั้นต้องหยุดชะงักลงค่ะ ถนนสายสุขิรินไอยามูสุขิรินสุไหงปาดีบ้านไอยามูตำบลเกียอำเภอสุขิรินจังหวัดนราธิวาสยังคงถูกปิดห้ามประชาชนใช้เป็นเส้นทางเป็นเวลาสองวันค่ะเพื่อความปลอดภัยเพราะว่าอาจจะมีระเบิดหลงเหลืออยู่หลังเมื่อวานนี้ผู้ก่อเหตุนั้นได้ลอบวางระเบิดเจ้าหน้าที่ชุดคุ้มครองตำบลเกียขณะที่ทำหน้าที่รักษาความปลอดภัยครูได้รับบาดเจ็บเจ็ดนายในจำนวนนี้เสียชีวิตหนึ่งนายและระหว่างตำรวจชุดเก็บกู้วัตถุระเบิดเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุจ่าสิบตำรวจวรวิทย์นรัตตะเจ้าหน้าที่ชุดเก็บกู้และตรวจสอบวัตถุระเบิดตำรวจภูธรจังหวัดนราธิวาสได้เหยียบกับระเบิดขาขาดทั้งสองข้างทำให้ภารกิจต้องหยุดชะงักลงเพื่อความปลอดภัย ส่วนเหตุลอบวางระเบิดชุดคุ้มครองครูที่ตำบลจวบอำเภอเจาะไอร้องก็เป็นเหตุให้เจ้าหน้าที่ได้รับบาดเจ็บรวมหกนายล่าสุดมีเจ้าหน้าที่หนึ่งนายเสียชีวิต รวมทั้งสองเหตุการณ์มีเจ้าหน้าที่เสียชีวิตสองนายค่ะ ขณะที่ฝ่ายความมั่นคงเร่งติดตามตัวผู้ก่อเหตุทั้งสองกลุ่มมาดำเนินคดีอย่างเร่งด่วนและกำชับเจ้าหน้าที่ทุกหน่วยที่ทำหน้าที่คุ้มครองครูนั้นให้เพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษแล้วก็ปรับยุทธวิธีตามความเหมาะสมเพราะว่าฝ่ายตรงข้ามนั้นยังมีเป้าหมายทำร้ายเจ้าหน้าที่รัฐอย่างต่อเนื่องค่ะ ส่วนอาการของจ่าสิบตำรวจวรวิทย์ที่เหยียบกับระเบิดขาขาดทั้งสองข้างขณะนี้ยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสุไหงโกลกแล้วก็เสียเลือดมากค่ะโดยต้องมีการเปิดขอบริจาคเลือดกรุ๊ป เอ แล้วก็กรุ๊ป โอ จากเพื่อนข้าราชการตำรวจและประชาชนทั่วไปโดยสามารถไปบริจาคได้ที่โรงพยาบาลสุไหงโกลกค่ะ